สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โง่ลึกลับ ลองนึกภาพตามนะครับ ภาพของแผ่นเหล็กที่ถูกเผาจนร้อนแดงก่ำวางอยู่บนพื้นดิน แล้วก็มีเท้าข้างหนึ่งฉโลมด้วยน้ำมันสมุนไพรจนชุ่ม ค่อยๆ แตะลงไปบนความร้อนนั้นเบาๆ เกิดเสียง ชา ก่อนที่เท้านั้นจะถูกยกขึ้น แล้วก็ประทับลงบนแผ่นหลังของผู้ที่นอนรออยู่ ความร้อนกับกลิ่นของว่านยา ค่อยๆ แผ่ซ่านเข้าไปในกล้ามเนื้อ
คือภาพที่เล่ามานี่ไม่ใช่การแสดงนะคะ แต่มันคือศาสตร์การบำบัดของจริงเลยที่สืบทอดกันมานานมากในแผ่นดินอีสาน เป็นศาสตร์ที่จุดเริ่มต้นของมันไม่ได้มาจากการผ่อนคลายเลยนะคะ แต่เกิดจากการต่อสู้กับความเจ็บป่วย ในวันที่โรงพยาบาลอาจจะยังอยู่ห่างไกลมากๆ เป็นเหมือนความหวังสุดท้ายที่จับต้องได้ของคนในชุมชนเลย
ใช่เลยครับ คือเรื่องราวของการนวดอีสานนี่มันลึกซึ้งกว่าที่เราเห็นตามร้านนวดทั่วไปเยอะมาก จุดเริ่มต้นมันไม่ใช่สปา ไม่ใช่การนวดเพื่อความสบายตัว แต่มันคือการรักษาโรคจริง ๆ เป็นภูมิปัญญาที่เหมือนส่งต่อกันมาแบบปากต่อปาก จากพ่อสู่ลูก จากครูสู่ศิษย์เลยนะครับ
ไม่ได้มีตำราจดบันทึกเป็นกิจลักษณะ แต่สืบทอดกันผ่านการลงมือทำ การสังเกตแล้วก็ความทรงจำที่อยู่ในมือกับเท้าของครู
แล้วคนที่ทำหน้าที่นี้ในสมัยก่อน ก็น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ เขาไม่ได้ถูกเรียกว่าหมอนวดอย่างเดียวนะคะ แต่หลายๆ ท่านเนี่ยมีสถานะเป็นหมอธรรมด้วยซ้ำค่ะคำว่าหมอธรรมนี่ความหมายลึกซึ้งกว่านั้นมาก
หมอธรรม
เขาคือผู้รักษาทางกาย แล้วก็เป็นที่พึ่งทางใจด้วย เป็นคนที่มีความรู้เรื่องสมุนไพรแบบลึกซึ้งจริง ๆ รู้ว่าต้นไหนใบไหนมีสรรพคุณอะไร
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของวิชาอาคมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ถูกต้องค่ะ เป็นที่พึ่งของชาวบ้านในยามเจ็บป่วย ที่บางทีวิทยาศาสตร์สมัยใหม่อาจจะอธิบายไม่ได้
เหมือนเป็นศูนย์กลางของชุมชนเลยนะครับ เป็นทั้งแพทย์แล้วก็นักบำบัดในคนเดียวกัน พอพูดถึงเรื่องการรักษาในแบบของท่านเหล่านั้น หัวใจหลักเลยก็คือความเข้าใจเรื่องเส้นกับลมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นแนวคิดพื้นฐานของการแพทย์แผนไทยอยู่แล้ว แต่ว่าในแบบฉบับของอีสานก็จะมีความเฉพาะตัวอยู่เหมือนกัน แม้ว่าภาพรวมจะคล้ายๆ แบบเส้นประธานสิบของภาคกลาง แต่ชื่อเรียกหรือตำแหน่งที่เน้นย้ำอาจจะต่างกันไปตามภาษาถิ่น
อ๋อ เป็นองค์ความรู้ที่ปรับให้เข้ากับสรีระและวิถีชีวิตของคนในพื้นที่นั้นๆ จริง ๆ
ใช่ค่ะ และความเชื่อที่อย่างรากลึกเลยก็คือ ความเจ็บปวดทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดเมื่อยธรรมดาหรือโรคที่รุนแรงขึ้น ล้วนมีสาเหตุมาจากเส้นพิการ หรืออาการที่ลมติดขัด
ที่ชาวบ้านจะเรียกกันติดปากว่าลมกระใส
นั่นแหละค่ะ มันคือภาวะที่พลังงานในร่างกายมันไหลเวียนไม่สะดวก เหมือนมีอะไรไปกั้นเอาไว้ ดังนั้นเป้าหมายของการนวดอีสานจึงไม่ใช่แค่การคลายกล้ามเนื้อที่ตึงๆ แต่คือการเปิดประตูลมเพื่อทลายจุดที่ติดขัดนั้น ให้พลังชีวิตกลับมาไหลเวียนได้อีกครั้ง
พอพูดแบบนี้แล้ว การนวดมาเลยไม่ใช่แค่เรื่องทางกายภาพอีกต่อไป แต่เป็นการทำงานกับพลังงานที่มองไม่เห็นด้วย และเพราะมันเกี่ยวพันกับพลังชีวิตและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราเลยได้เห็นมิติทางพิธีกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องแบบแยกไม่ออกเลย อย่างภาพที่ผมจำได้คือ ก่อนที่หมอจะเริ่มนวดได้เนี่ย สิ่งแรกที่ต้องทำคือการไหว้ครู
ใช่ค่ะ จะมีพานที่เรียกว่าขันห้าหรือบางทีก็ขันแปดที่มีดอกไม้ธูปเทียนจัดเตรียมไว้อย่างดี
มันไม่ใช่แค่ธรรมเนียม แต่เป็นการขอขมาครูบาอาจารย์ แล้วก็บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นั้นๆ ว่าจะเริ่มการรักษาแล้ว
เป็นเรื่องที่ต้องให้ความเคารพมากๆ ไม่ใช่ใครนึกจะทำก็ทำได้เลย แล้วในระหว่างที่นวดเนี่ย บางทีเราอาจจะได้ยินเสียงกระซิบเบา
บทสวด หรือคาถาอาคม
ๆ ใช่ค่ะ หมอนวดจะบริกรรมอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันมีความหมายสองด้านนะคะ ด้านหนึ่งคือความเชื่อว่าคาถาจะช่วยเพิ่มพลังในการบำบัดให้ได้ผลดีขึ้น แต่อีกด้านที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือมันเป็นเหมือนเกราะป้องกันตัวหมอผู้รักษาเองด้วย
อ๋อ ป้องกันตัวเองยังไงครับ
คือมีความเชื่อว่าในการรักษาโรคเนี่ย โดยเฉพาะโรคที่มาจากสิ่งที่มองไม่เห็น อาจจะมีของหรือพลังงานที่ไม่ดีจากผู้ป่วย ไหลย้อนกลับเข้าตัวผู้รักษาได้คาถาอาคมก็เลยเป็นเครื่องป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านั้นมาทำอันตรายหมอได้ค่ะ
โห แสดงว่าการรักษาแต่ละครั้งนี่มันคือการเดิมพันของผู้รักษาด้วยเหมือนกันนะครับเนี่ยไม่ใช่แค่การออกแรง แต่คือการเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงด้วย เรื่องนี้น่าสนใจมากครับ มันทำให้เห็นเลยว่าศาสตร์นี้มีกฎเกณฑ์ มีความเคารพในธรรมชาติสูงมาก
ใช่ค่ะ ยังมีข้อห้ามหรือที่เรียกว่าคลัม ซึ่งเป็นเหมือนกฎปฏิบัติอันศักดิ์สิทธิ์ที่หมอนวดต้องยึดถือ
อย่างเช่นการห้ามนวดในวันพระ
ถูกต้องค่ะ เพราะถือเป็นวันที่ครูบาอาจารย์พักผ่อน หรือข้อควรระวังมากๆในการนวดหญิงตั้งครรภ์ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่านี่ไม่ใช่แค่การใช้แรง แต่เป็นศาสตร์ที่ต้องใช้ความเข้าใจและวินัยสูงจริงๆ
กลับมาที่เรื่องเทคนิคที่โดดเด่นมากๆที่เราคุยกันตอนแรกหน่อยครับ เรื่องการเหยียบเหล็กแดง
อ๋อ การนวดไฟ อันเนี้ยคือภูมิปัญญาชั้นสูงที่น่าทึ่งมากค่ะ กระบวนการของมันละเอียดอ่อนจริง ๆ นะคะ เริ่มจากที่หมอนวดจะเอาเท้าไปชโลมน้ำมันว่านสมุนไพรจนชุ่ม จากนั้นจะค่อยๆ แตะเท้าลงเป็นแผ่นเหล็กที่เผาไฟจนร้อนจัด
เสียงฉ่าที่ได้ยินก็คือเสียงน้ำมันที่เดือดบนผิวเหล็ก เป็นการถ่ายเทความร้อนกับตัวยามาที่ฝ่าเท้าหมอ
ใช่ค่ะ ก่อนที่เท้านั้นจะถูกยกขึ้น แล้วก็ประทับลงบนร่างกายผู้ป่วยอย่างรวดเร็วและแม่นยำ
ความร้อนนี้เองที่ช่วยให้กล้ามเนื้อที่เกร็งๆมันคลายตัวเร็วขึ้น แล้วก็ช่วยเปิดรูขุมขน
ทำให้ตัวยาจากน้ำมันว่านซึมลงไปด้วยลึกกว่าการนวดธรรมดา
เป็นการผสมผสานพลังของความร้อนกับเภสัชกรรมพื้นบ้านที่ฉลาดมากเลยนะครับ
นอกจากใช้ความร้อนแล้ว เทคนิคการใช้มือที่เรียกว่าการจับเส้นก็เป็นเอกลักษณ์มาก การนวดอีสานจะเน้นใช้แค่นิ้วหัวแม่มือ กดลงไปแบบแม่นยำลึกและหนักแน่น
โดยเฉพาะตามแนวเส้นที่หลังกับขา
ใช่ค่ะ ไม่ใช่การคลึงหรือบีบแบบผิวเผิน แต่เป็นการกดลงไปตรงๆ ให้แรงมันส่งไปถึงเส้นที่อยู่ลึกสุด
ต้องใช้ทั้งพลังและความเข้าใจในสรีระแบบผืนบ้างจริง ๆ นะครับ ถึงจะรู้ว่ากดตรงไหนแล้วจะโดน
แน่นอนค่ะ และเครื่องมือสำคัญที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือสิ่งที่มาจากธรรมชาติรอบตัวเรานี่เอง
กลิ่นที่จำได้ขึ้นใจเลยคือกลิ่นหอมเฉพาะตัวของน้ำมันว่าน
ซึ่งเป็นเหมือนตำรับยาสำคัญที่แต่ละสำนักก็จะมีสูตรต่างกันไปนิดหน่อย
แต่ส่วนประกอบหลักๆ ก็มักจะเป็นสมุนไพรพื้นบ้านอย่างไพลที่ช่วยลดการอักเสบบรรเทาปวด
หรือขมิ้นชันที่ช่วยเรื่องผิวหนังนำมาเคี่ยวกับน้ำมันมะพร้าว เป็นเภสัชกรรมพื้นบ้านที่ทรงคุณค่าจริง ๆ
นึกภาพตามแล้วยังได้กลิ่นหอมอุ่นๆของมันเลยครับ
อีกภาพที่คุ้นตาก็คือลูกประคบ ซึ่งของอีสานอาจจะไม่ได้มีรูปแบบตายตัว เหมือนในสปาสมัยใหม่ แต่เป็นการใช้สมุนไพรสดๆ ที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น มาห่อรวมกันในผ้าแล้วนึ่งให้ร้อน
สมุนไพรที่นิยมใช้กันมากก็อย่างเช่นใบเป้าหรือใบหนาด
ใช่ค่ะ คนเฒ่าคนแก่จะรู้ดีว่ามีสรรพคุณเด่นเรื่อง ขับลม แก้ปวดเมื่อย คลายเส้นเอ็นที่ตึงๆ ได้ดีมาก
พอเรามองภาพรวมทั้งหมด ทั้งเทคนิค วิธีการ ความเชื่อ มันทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเลยว่าทำไมการนวดอีสานถึงต่างจากภาคอื่น
ถ้าจะให้เปรียบเทียบ การนวดอีสานจะมีความดุดันและลึกกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
น้ำหนักที่กดลงไปจะชัดเจน ส่งพลัง มีการยืดเหยียดร่างกายหรือดัดตัวที่อาจจะดูรุนแรงกว่า
แต่มันก็เต็มไปด้วยประสิทธิภาพในการรักษาจริง
ความดุดันและความหนักแน่นนี้ มันก็เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของชาวอีสานโดยตรงเลยนะครับ
ๆ ถูกต้องค่ะ ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ต้องทำงานหนักกลางแจ้ง หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน
ใช้แรงกายสูงมาก ร่างกายก็มีความเมื่อยล้าสะสม กล้ามเนื้อตึงเครียดในระดับที่ลึกกว่า
ศาสตร์การนวดก็เลยถูกปรับให้สอดคล้องกับสภาพร่างกายของคนในพื้นที่ ให้สามารถบำบัดอาการที่มันหยั่งรากลึกพวกนั้นได้จริง
เป็นศาสตร์ที่เกิดจากความเข้าใจในความทุกข์ของร่างกายอย่างแท้จริง แต่ก็น่าใจหายนะครับเมื่อมองมาถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน
ๆ ภูมิปัญญาอันล้ำค่าพวกนี้กำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่
หมอนวดพื้นบ้านรุ่นเก่าที่มีความรู้ความสามารถจริง ๆ เริ่มลดน้อยลงไปตามเวลา
หลายท่านก็อายุมากแล้ว ไม่มีผู้สืบทอดโดยตรง องค์ความรู้ที่เคยอยู่ในความทรงจำในสองมือ ในลมหายใจ ก็กำลังจะค่อยๆเลือนหายไป
แต่ในความกังวลนั้นก็ยังพอมีความหวังอยู่บ้างนะครับ
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็มีความพยายามจากหลาย ๆ หน่วยงาน ที่จะเข้าไปเก็บรวบรวมองค์ความรู้เหล่านี้
มีการสัมภาษณ์พ่อครูแม่ครู บันทึกท่าทาง ถอดสูตรน้ำมันว่าน
ใช่ค่ะ เพื่อนำข้อมูลเหล่านั้นมาจัดทำเป็นระบบ แล้วก็บรรจุเข้าไปในหลักสูตรการแพทย์แผนไทยประยุกต์ เป็นความหวังที่จะทำให้ศาสตร์นี้ยังคงอยู่ แล้วก็ส่งต่อไปยังคนรุ่นหลังในรูปแบบใหม่ได้
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับ มันทำให้เห็นว่าสุดท้ายแล้วการนวดอีสานไม่ใช่แค่การบีบนวดคลายกล้ามเนื้อ แต่มันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ที่หลอมรวมเอาความเข้าใจในร่างกายแบบพื้นบ้าน
เข้ากับเภสัชกรรมจากธรรมชาติรอบตัว
และที่สำคัญที่สุดคือผสานเข้ากับความเชื่อและมิติทางจิตวิญญาณเอาไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์เลย
ใช่ค่ะ มันคือองค์รวมของชีวิตที่สะท้อนผ่านการบำบัดรักษา เป็นมรดกที่บอกเล่าเรื่องราวได้เป็นอย่างดี
แต่ก็น่าคิดต่อนะครับ บางทีเมื่อภูมิปัญญาที่เคยถูกส่งต่อผ่านลมหายใจและจิตวิญญาณของครูบาอาจารย์ ถูกนำมาบรรจุไว้ในตำราที่จับต้องได้ เราอาจจะกำลังเก็บรักษากายของมันไว้ แต่จะมีอะไรบางอย่างที่เป็นหัวใจของศาสตร์นี้ ที่ค่อยๆ จางหายไประหว่างบรรทัดหรือไม่ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน
ไว้พบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ